สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ในพื้นที่ของ บ้านของอธิการสังฆราชนะครับที่อยู่ในเมืองคอนตูมของประเทศเวียดนามนะฮะที่แห่งนี้นี่ก็เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะมีความร่มรื่นพอสมควรนะครับจะมีการปลูกต้นไม้ไว้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะแล้วก็สถานที่ภายในนี่ก็ดูมีบรรยากาศที่ค่อนข้างจะสดชื่นแล้วก็ ร่มรื่นนะครับก็สำหรับสถานที่แห่งนี้ครับจะเปิดให้เข้าชมฟรีนะครับแล้วก็เปิดให้เข้าชมกันทุกวันนะฮะ ในช่วงเช้าเนี่ยจะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ช่วงเวลา แปดนาฬิกาไปจนถึงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาครับแล้วก็จะมีช่วงหยุดพักเที่ยงหรือว่าหยุดพักในช่วงกลางวันด้วยนะครับ ช่วงกลางวันนี่จะหยุดพักตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึงประมาณ สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองโมงอะก่อนที่จะกลับมาเปิดให้เข้าชมกันใหม่ในช่วงบ่ายครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ก็ เป็นช่วงเวลาประมาณใกล้จะบ่ายสามโมงแล้วประมาณ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนะฮะ ก็สภาพอากาศวันนี้ที่ Kon Tum นี่แสงแดดสดใสนะครับฟ้าแจ่มใสเลยทีเดียวนะฮะ แม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีอากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับแต่ก็มีแสงแดดนี่ทำให้ช่วยในการที่จะ ร่างกายเนี่ยอบอุ่นนะครับไม่ได้หนาวมากจนเกินไปนะฮะแต่ในช่วงเช้าๆไปจนถึงช่วงเวลาตอนเย็นไปจนถึงตอนกลางคืนเนี่ยอากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับสำหรับที่ Kon Tum นะฮะ ก็ด้านหน้านี่ครับจะเป็นพื้นที่ของ บ้านพักของอดีตสังฆราชหรือว่าอธิการนะครับที่อยู่ในเมืองคอนตูมนะฮะด้านบนนี่ก็จะมีเป็นไม้กางเขนนะครับสถานที่แห่งนี้นี่ก็เคยเป็นสถานที่พักของมิชชันนารีนะครับที่มาอาศัยอยู่ที่ Kon Tum นะแล้วก็มาอาศัยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยในการสอนศาสนาคริสต์หรือว่าเผยแพร่ศาสนาครับในสมัยอดีตนะครับ ก็สถานที่แห่งนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้านะฮะสถาปัตยกรรมนี่ก็จะเป็นสถาปัตยกรรมที่ดูคลาสสิกแล้วก็เป็นแบบสไตล์ตะวันตกนะครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องกับทางศาสนาคริสต์นะฮะ สมัยอดีตเนี่ยพวกมิชชันนารีนี่จะเดินทางมาเผยแพร่ศาสนาไปยัง ทุกที่หรือว่าพื้นที่ต่างๆทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะในเวียดนามนะฮะในเมืองไทยเราก็มีนะสำหรับพวกมิชชันนารีที่มาสอนศาสนาหรือว่าเผยแพร่ศาสนานะครับ ก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นรูปปั้นนะครับ รูปปั้นของ ใบหน้าของสังฆราชหรือว่าอดีตอธิการนะครับที่เป็นมิชชันนารีที่ประจำอยู่ที่ บริเวณบ้านพักใน Kon Tum แห่งนี้นะครับก็ชื่อว่ามาร์เซียล จางนินเวิร์กนะครับ ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับเพราะว่าในสมัยอดีตเนี่ยฝรั่งเศสนี่ก็เป็นเจ้าอาณานิคมของ Vietnam แล้วก็ปกครอง Vietnam อยู่หลายปีเลยทีเดียวนะฮะ ก็ปีเกิดนะครับเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะแล้วก็เสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะฮะสำหรับสังฆราชมาร์เซียล ยานินเฟือกนะครับก็ท่านเคยอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ เป็นมิชชันนารีคอยสอนหรือว่าเผยแพร่ศาสนาคริสต์ที่เมือง Kon Tum แห่งนี้นะ ก็ด้านบนนี่ไม่สามารถเข้าไปชมบรรยากาศด้านภายในได้ครับสามารถชมบรรยากาศได้เฉพาะบริเวณจุดพื้นที่ด้านนอกนะฮะ เนี่ยก็สังเกตนะว่าพื้นที่ด้านนอกนี่จะมีการปลูกต้นไม้มากมายนะครับ จุดตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดที่จะมีนักท่องเที่ยวชาว Vietnam นะฮะ มาถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินกันนะครับ เปิดให้เข้าชมฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุด ที่จะมีรูปปั้นนะครับเกี่ยวกับทางด้านของศาสนาคริสต์นะฮะ เนี่ยจะมีรูปบุคคลนักบุญนักบวชนะครับ แล้วก็จะมีรูปปั้นของสัตว์ต่างๆอย่างแกะวัวลาอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ถือว่าที่ Vietnam นี่ ก็จะมีพวกโบสถ์คริสต์นะครับสถานที่เกี่ยวกับทางศาสนาคริสต์นี่ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่ด้านบนนี่ขึ้นไปไม่ได้นะเขามีการเอาพวกเชือกมากั้นเอาไว้นะสามารถเดินชมได้แค่บริเวณพื้นที่ภายนอกนะครับ แต่เมื่อเข้ามาในพื้นที่ของ บ้านสังฆราชแห่งเมือง Kon Tum เนี่ยก็ค่อนข้างจะ รับรู้ได้ถึงความเงียบสงบนะครับ พื้นที่ตรงนี้นี่ก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยที่จะมีเสียง ดังจาก บริเวณการจราจรด้านภายนอกมากนักนะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ผ่อนคลายแล้วก็ดูเงียบสงบพอสมควรนะครับ ก็สำหรับบ้านของอดีตสังฆราชของเมือง Kon Tum ตรงนี้นี่ค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ จะมีบันไดทางเดินขึ้นนะครับ ลักษณะบ้านนี่ค่อนข้างจะกว้างแล้วก็จะเป็นสถาปัตยกรรมในสไตล์ตะวันตกนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะมีการปลูกพวกต้นไม้มากมายนะครับ แล้วก็ลักษณะโทนสีเนี่ยก็จะเน้นเป็นสีขาวดำนะฮะหลังคานะครับก็จะเน้นเป็นออกแนวสีแดงแล้วก็ ลักษณะจะมีหน้าต่างนะครับอยู่หลายบานเลยทีเดียวนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของ พื้นที่สวนหย่อมหรือว่าสวนหน้าบ้านนะครับ เนี่ยก็จะมีจุดให้ได้เดินชมกันเรื่อยๆนะครับ เดินชมบรรยากาศกันแบบสบายๆนะฮะสำหรับ บ้านของสังฆราชเมืองคอนตูมนะครับ ปัจจุบันนี่สถานที่แห่งนี้นี่ก็ถูกดัดแปลงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะให้นักท่องเที่ยวนะได้มาเที่ยวชม แล้วก็ดูบรรยากาศพื้นที่ด้านภายในนะครับ พื้นที่ด้านภายในนี่ค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียวนะฮะ เท่าที่ผมได้เดินสำรวจมาเนี่ย เนี่ยครับดูลักษณะของ พื้นที่ด้านภายในนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะมีจุดทางที่จะเชื่อมต่อกันนะครับ เนี่ยก็ด้านในนี่ก็ จะมีแบ่งเป็นบ้านหลังๆไปนะครับ พื้นที่สนามหญ้านะฮะ ก็ผมคงจะเน้นถ่ายคลิปบรรยากาศจาก บริเวณจุดของอดีตบ้านพักของสังฆราชเมืองคอนตูมนะครับ อาจจะสำรวจบรรยากาศได้ไม่หมดนะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับ แล้วก็จะมีจุดให้สำหรับนั่งพักผ่อนนะฮะ ก็พักผ่อนอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้นะครับทำให้ ลักษณะการพักผ่อนเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไปนะเพราะว่าจะมีพวกร่มไม้จากต้นไม้ใหญ่เนี่ยคอยให้ร่มเงานะครับ ด้านตรงนี้นี่ก็จะมีจุดของรูปปั้นนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่พื้นที่หลักๆเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของ สวนหย่อมหรือว่า ลานของสนามหญ้านะฮะ ก็จะมีการปรับปรุงเป็นสวนนะครับมีคนมาดูแลกันอยู่ตลอดนะ ก็จุดตรงนี้นี่ไม่อนุญาตให้พวก รถอ่ารถมอเตอร์ไซค์นี่วิ่งผ่านไปผ่านมานะอาจจะอนุโลมให้พวกเป็น กลุ่มของคนงานนะครับ แต่สำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะมีจุด จอดรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับ ลักษณะบ้านนี่ก็จะมีเป็นสองชั้นนะฮะเท่าที่ผมสังเกตนะครับ มีชั้นล่างแล้วก็ชั้นด้านบน เนี่ยครับก็จะมีคน Vietnam ครับมาถ่ายรูปเช็คอินกันนะครับ จากบริเวณจุดด้านนี้ จุดบริเวณทางเข้าออกนี่ก็จะอยู่ตรงด้านนี้นะฮะตรงนี้ก็ จะเป็นจุดของประตูทางเข้าออกนะครับ ประตูทางเข้าออกนี่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ก็พอมีคำที่อธิบายเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ สถานที่ต่างๆใน Kon Tum นี่หาคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างจะยากนะแต่ที่นี่นี่พอมีอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนาคริสต์นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลครับไม่สามารถ ขึ้นไปถ่ายคลิปบรรยากาศได้ก็ถือว่าน่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะที่ไม่สามารถ เข้าไปชมบรรยากาศด้านภายในของอดีตบ้านพักสังฆราชเมืองคอนตูมได้นะครับ ได้แต่ชมบรรยากาศความสวยงามจากบริเวณจุดด้านนอกนะฮะ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของสวนหน้าบ้านทั้งหมดนะครับ มีคนดูแลจัดการนะทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ เพราะถ้าไม่มีคนมาดูแลจัดการนี่พื้นที่ก็อาจจะดูค่อนข้างจะรกนะครับ แล้วก็ไม่เป็นระเบียบ ตรงนี้นี่ก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะเนี่ยครับเขามีคำอธิบายครับ Visitor please do not enter this area นะครับ ก็สามารถชมบรรยากาศได้จากบริเวณจุดแค่ด้านนอกตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นี่ไม่สามารถเข้าได้เขาสงวนที่เอาไว้นะ น่าจะเป็นสงวนที่เฉพาะทางเจ้าหน้าที่นะครับ เนี่ยก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะฮะของอดีตบ้านพักของมิชชันนารีหรือว่าอดีตสังฆราชที่ประจำอยู่ที่เมืองคอนตูมนะครับ ชื่อของท่านนี่ก็คือมาร์เซียลเชียนินเฟือกนะฮะ ชื่อนี่ก็ออกแนวเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ ก็น่าจะเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับสำหรับอดีตมิชชันนารีหรือว่าอดีตสังฆราชที่เมืองคอนตูมแห่งนี้นะฮะ นี่ก็เป็นคลิปบรรยากาศคร่าวๆนะที่ผมถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของอดีตบ้านพักสังฆราชหรือว่าอดีตมิชชันนารีครับที่อยู่ในเมืองคอนตูมของประเทศเวียดนามก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ